เที่ยวสวนโกโก้ ผสมผสานป้าสายหยุดจังหวัดตรังตามรอยพ่อวันนี้ต้องมาตามรอยผมนะครับ สวัสดีครับป้าสายหยุดครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ป้าสายหยุดมองกล้องนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ ที่จังหวัดอะไรอำเภออะไรตรงไหน และป้าสายหยุดเป็นใครแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ป๊อปค่ะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามของรายการของคุณป๊อปนะคะ
ครับ
ค่ะดิฉันนางสายหยุดจันทร์สว่าง
ครับ
เป็นคนดั้งเดิมที่นี่หมู่ที่1บ้านอยู่หมู่ที่1ตำบลโคกสะบ้าอำเภอนาโยงจังหวัดตรังแต่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หมู่ที่1ตำบลนาข้าวเสีย
ครับ ครับ
อำเภอนาโยงจังหวัดตรังเป็นพื้นที่ติดต่อกันในระหว่างตำบลกันค่ะ
ครับ
ก็มาทำสวนตรงนี้อยู่5 ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเล่าประวัตินิดนึงก่อนที่จะนำไปสู่เรื่องขององค์ความรู้นะคะเรื่องของโกโก้เรื่องของทุเรียนเรื่องของอินทรีย์
เชิญครับ ครับ ครับ
ป้าสายหยุดเองเป็นข้าราชการบำนาญ
ครับ
อดีตเคยรับราชการอยู่สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2528 ถึง 2533 ต่อมาก็ย้ายมาอยู่สำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง อยู่ระยะหนึ่งแล้วก็โอนย้ายเข้าอยู่เทศบาลนครตรังอีกระยะหนึ่งแล้วก็ไปเทศบาลตำบลโคกหล่อจากนั้นแม่ป่วยเป็นอัมพาตก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ขอลาออกมาดูแลแม่
ครับ
พอแม่เสียชีวิตก็กลับมาทำสวนตรงนี้ แต่อยากจะบอกว่าในห่วงที่รับราชการอยู่สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาส อันเป็นห่วงของชีวิตที่สูงที่สุดที่มีค่าที่สุดก็คือได้มีโอกาสรับใช้เบื้องยุคลบาทของพ่อหลวงร.9 ซึ่งเราโทษทูลไว้เหนือเกล้านะคะเคารพรักพระองค์ท่านเป็นที่สุดณเวลานั้น
ครับ ครับ ครับ
พระองค์ท่านเราได้ตามเสด็จถวายงานแล้วก็ทำงานวิจัยในโครงการของพระองค์ท่านก็คือโครงการพระราชดำรินะคะก็อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่เราได้รับบทเรียนจากนั้นเป็นองค์ความรู้ที่นำมาปฏิบัติในวันนี้ อยากจะบอกต่อไปเลยไหมคะ
ดีครับ เชิญฮะเชิญครับ
ทีนี้ในห่วงหลังจากลาออกจากราชการแล้วก็อยากจะได้เงินเป็นกิโลเหมือนชาวจังหวัดชุมพร
ครับ
เขาเวลาไปไหนเขาทักกันเฮ้ยเธอได้กี่กิโลบางคนบอกว่า5
<laughs>
กิโล
อ่า
ก็คือ5 ล้าน
เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจว่า1กิโลเท่ากับ1ล้านนะครับ บางคนเขาไม่เคยจับเงินเหมือนคนชุมพร เพราะชุมพรมีทุเรียนเยอะ เวลาขายทุเรียนเนี่ยเขาก็จะคุยกัน คุยโม้ในวงน้ำชาว่า ปีนี้ได้เงินกี่กิโล อธิบายคำว่าเงินกิโลก่อน1กิโลเท่ากับ1ล้านนะครับเชิญครับป้าสายหยุดต่อครับ
ค่ะ นี่อยากเป็นแบบนั้นบ้างเพราะว่าค่าราชการนะคะมันไม่ใช่มีตังค์สักเท่าไหร่แต่เราก็
ครับ ครับ
อยากจะทำอาชีพที่สุจริตก็ปลูกทุเรียนดีกว่าดีที่สุดก็ไปศึกษาจากจังหวัดชุมพรจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ไปดูมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเอาประสบการณ์มาในที่สุดเขาก็บอกว่าสูตรนั้นดีสูตรนี้ดีเอาใช้เคมีเท่านั้นใช้อินทรีย์เท่านี้เราก็มาปลูก สวนนี้นะคะพื้นที่15 ไร่ปลูกไปทุเรียนไป220 ต้น
ครับ
ปลูกไปเรื่อยๆปี5ปี61เดือนกันยาปี61 27 กันยาจำได้ พอมาถึง ปี 3ทุเรียนเหลือ20ต้นค่ะ
ทุเรียนตายหมด
ตายเกือบหมดแต่ในห่วงที่ตายนั้นตายแล้วซ่อมตายแล้วซ่อมสวนเราก็เลยมีทุเรียนตั้งแต่5ปีเหลือ20ต้นมาถึงวันนี้อายุ5ปีเศษเหลือทุเรียน4ปีที่ซ่อมใหม่เหลือทุเรียน3ปี2ปีนะคะอันนี้คือ
อืม ครับ
ทั้งหมดนี้คือผสมผสานที่เป็นแบบนี้จนในที่สุด
เป็นส่วนผสมผสาน
ค่ะจนในที่สุดตอนนั้นปลูกเชิงเดี่ยวตรงนี้เป็นพื้นที่นาเก่า
อันนี้ทุ่งนานะครับ
ทุ่งนาเก่าเวลาดำนานะคะน้ำจะท่วมปลายคางเพราะน้ำเป็นที่น้ำเยอะ
ทุ่งนาทุ่งนาครับ ครับ ครับ
เราก็เลยต้องขุดยกร่องขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะนี่เป็นน้ำอยู่ตรงนี้
อ่า ครับ
เดี๋ยวได้ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ขุดยกร่องปลูกทุเรียนมันก็ไม่ขึ้นมันก็ตายเราไม่ได้กลับมามองเรามองว่ายี่ห้อไหนดีเราก็มาใช้ยี่ห้อดีเดี๋ยวมาใช้ตามที่
ครับ ครับ อืม
ผู้ที่แนะนำว่า
ครับ
ตัวนี้ดีตัวนู้นดีเราก็ใช้เกือบหมด
อืม
เดือนนึงเราค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นในการนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการฉีด
ครับ
ทางใบฉีดพ่นทางใบให้ทางดินแต่นั่นคือเคมีประมาณ
อ่า
50-60% เป็นอินทรีย์สักนิดหน่อยที่สุดเรียนเราตายเราไม่ได้มากับคนอื่น
อืม
จนสุดท้ายคิดว่าคงไม่ไหวแล้วสำหรับ
ทำเกษตรเคมี
สูตรนี้ เคมีคงไม่ไหวแล้ว
คือไม่สู้เคมีแล้ว
ไม่สู้แล้วค่ะ
ที่สำคัญก็เป็นหนี้เป็นสินไปด้วย
เป็นหนี้เป็นสินด้วยนั่นคือเยอะมาก
ครับ ครับ
สุดท้ายเราเคยถวายงานพ่อหลวงทำไมไม่เอาสูตรของพระองค์ท่านมาปฏิบัติ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็เลยวกกลับมาใหม่
เอาใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ไอ้ที่มันตายก็ซ่อมแล้วก็ที่อยู่ก็ดูแลไปแต่เรามาทำเกษตรผสมผสานในนี้วันนี้อยากจะบอกว่าทุเรียน220ต้นพื้นที่15ไร่เรามีลำไยคริสตัล200ต้น15ไร่เรามีอาบิล500ต้น15 ไร่เรามีโกโก้
ครับ ครับ
1,200 ต้น15ไร่เรามีพืชอื่นเล็กๆน้อยๆอย่าง มะม่วงหิมพานต์เก็บยอด
มะม่วงหิมพานต์ผักหวาน
รวมแล้ว ค่ะมีหมดพริกมีรวมเบ็ดหมากรวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด15ไร่
พริก หมาก ครับ
15ไร่ค่ะ
รวยขนาดนี้นะครับทุเรียน15ไร่มังคุด15ไร่อาบิว15ไร่ผักหวาน15ไร่หมาก 15ไร่เราไปกิน15ไร่โกโก้15ไร่
ลำไยคริสตัล ค่ะรวมแล้ว
เป็นร้อยกว่าไร่นะครับ
100 กว่าไร่แต่ที่จริงๆมี15ไร่
15ไร่โอ้น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ นี่ ทีนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อยากจะบอกว่าพอนำสูตรนี้มาใช้วันนี้เรามีแบบนี้
ครับ
พระองค์ท่านตอนนั้นปี30ถ้าจำไม่ผิดนะคะแต่ว่าเผื่อจำผิดแต่ถ้าจำไม่ผิดปี30พระองค์ท่านเสด็จที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเสด็จ5
ครับ
โมงเย็น ตี 1กลางคืนท่านยังไม่เสด็จกลับพวกเราก็ต้องอยู่ถวายงาน ป้าสายหยุดเป็นผู้หญิงมีโอกาสติดพระบาทท่าน ด้วยความได้เปรียบเป็นผู้หญิงติดพระบาทท่านพระองค์ท่านรับสั่ง หลายๆประโยคอยากจะบอกตรงนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ
ฝากไปเลยครับ ครับ
ที่ติดตามรายการของอาจารย์ป๊อป
ครับ
ประโยคแรกที่พระองค์ท่านตรัสจงจำไว้ว่าทำการเกษตรให้ดีที่สุดประสบความสำเร็จต้องทำดินไม่ให้ป่วย เมื่อไหร่ดิน
ทำดินไม่ให้ป่วย
ทำดินไม่ให้ป่วยเมื่อไหร่ดินป่วยเมื่อนั้นต้นไม้ป่วย
อ่า ครับ แล้วดินป่วยคืออะไรครับ
ทีนี้พระองค์ท่านไม่ได้บอกเราเกษตรต้องรู้นะดินป่วยคืออะไร
ต้องรู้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 
แต่ขอขยายความ
ครับ
ดินป่วยมี3สาเหตุหลักๆก็คือ1 ดินขาดสารอาหารเนื่องจากว่ากินรอบแล้วรอบเล่าครั้งแล้วครั้งเล่ากินจนหมดสารอาหารที่มี
ครับ
พืชกินหมดมันก็เลยจืด
จืด
เราก็เลยหวังดีเติมปุ๋ยเคมีลงไปเยอะๆเพื่อจะให้พืชได้กินให้อิ่มแต่หารู้ไหมว่าเคมีเหล่านั้นคือตัวที่ทำให้พืชโตส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งทำลายดินให้เป็นกรด
ครับ
ทำให้ดินป่วย
ดินป่วย
ดินป่วยพอดินมีค่า pH ต่ำกว่า 5.5 เมื่อไหร่ธาตุอาหารทั้งหมดที่เติมลงไปถูกตรึงในดิน
ครับ
NPK ก็ดีอะไรมันจะไม่ดูดไปใช้ได้หมด
ครับ
มันก็ถูกตึงแล้วพอถูกตึงปุ๊บความเป็นกรดจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนในที่สุดเมื่อ pH ต่ำกว่า 5.5 เมื่อนั้นพืชไม่สามารถจะนำไอตัวไนโตรเจน NPK ทั้งหมดไปใช้ได้หรือถ้าไม่ใช้ได้ก็ตกอยู่ในดินต้นไม้ปลูกไปแล้ว2ปีก็เท่านี้3 ปีก็แค่นี้แล้วก็เหลือง
อืม อืม ครับ
นั่นคือเขาไม่สามารถจะดูดอาหารไปใช้ได้บางส่วนดูดได้บางส่วน เพราะดินป่วย เนื่องจากว่าขาดสารอาหารเราเติมเคมีตัวที่2เมื่อดินเป็นกรดบอกแล้วว่าธาตุอาหารถูกตรึงในดิน
ครับ
ดินแข็งดินกระด้างพอดินเป็นกรดปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือปัจจุบันภาคใต้บ้านเราฝนตกเยอะ
เยอะ
พอฝนเยอะฝนจะนำเชื้อราหรือไฟทอปธอราที่อยู่ในอากาศ
อ่า ครับ
หรือเชื้อราชนิดหนึ่งพอมาจับใบทุเรียน ใบติดโรคใบติดพอร่วงลงไปในดินปุ๊บ
ไม่ติดครับ แปลงนี้ที่อยู่ไม่มีเคมีเลยนะครับอันนี้ก็คือของป้าสายหยุดนะก็พอเรามาทำเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ย
ไป
สิ่งที่ต้องรู้อีกข้อหนึ่งคือข้อที่3นี่คืออะไรฮะ
ข้อที่3คือดินเป็นดินมีเชื้อรา
มีเชื้อรา
มีเชื้อราเกิดจากเชื้อรามันอยู่ในอากาศ
ครับ
พอมันมาเจอฝนฝนจะนำเชื้อราลงมามาเจอใบทำให้ใบจับใบทุเรียนถ้าไปจับใบยางใบยางร่วงบ้านภาษาใต้ก็เรียกถูกญาติ
อืม อ่าถูกพยาธิ
ใช่ไหมคะ ไอตัวเนี้ยพอใบเหล่านี้ลงไปสู่ในดินดินเป็นกรดเชื้อรากับกรดก็เป็นเพื่อนกัน
เชื้อรา ชอบกัน
ก็เป็นเพื่อนค่ะก็เพื่อนซีกันค่ะ
เออ
เขาก็เลยไปทำลายระบบรากทุเรียนระบบรากยางยางถึงตายแห้งตายหน้าตายนึ่ง
แห้งตายนึ่ง
ตายนึ่งหน้าแห้งนี่คือเพราะว่าไม่สามารถจะดูดอาหารขึ้นไปได้เต็มที่รากมันถูกทำลายด้วยความเป็นกรดด้วยเชื้อรา
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
ทีนี้พอมาเจอทุเรียนรากเน่าโคนเน่ามันถึงเกิด
อืมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะพอรากเน่าโคนเน่าเกิดมันก็ไปทำลายระบบรากชาวสวนก็เลยต้องฉีดยาเคมีที่ต้นทายาขูดที่ต้นทายา
อ่า
ฉีดพ่นที่ใบแต่อย่าลืมว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากต้นนะคะเกิดจากดิน
ครับ จากดิน
คุณยังไม่ได้คุณแก้ที่ปลาย
ครับ
เหตุแต่ถ้าคุณแก้ที่ต้นคุณต้องแก้ที่ดินไม่ให้ป่วย
ที่ดิน อ่า
ถูกไหมคะคือไม่ให้มีเชื้อรา
อันนี้คือความลับของเกษตรใช่ไหมครับ
ด้วยการทำดินให้เป็นกลาง ความลับของการ
ต้องทำดินให้ดี
ใช่ พระองค์ท่าน
ต้องปรุงดินเป็นศาสตร์พระราชา
ปรุงดิน ท่านรับสั่งว่า ชอบอาหารอร่อยใช่ไหม เพราะฉะนั้น
อืม
ไปปรุงอาหารให้อร่อยก็ไปปรุงดินให้อร่อยเหมือนที่เราปรุงอาหารให้อร่อยนี่คือคำสอนของพระองค์ท่านที่นำมาไว้เหนือเกล้าจริงๆเลยค่ะ
ครับ ครับโอ้โห
เราก็เลยเอาสูตรนี้มาปรุงดินกลับมาปรุงดินด้วยสารอินทรีย์ประโยคที่สองที่พระองค์ท่านตรัส
อืม
นะคะประโยคที่สองท่านตรัสว่า
ครับ
ขอให้จำไว้ว่า คนยังต้องการเพื่อน มีหรือต้นไม้ไม่ต้องการเพื่อน
คนต้องมีเพื่อนต้นไม้ก็ชอบอยากมีเพื่อนเหมือนกัน
อยากมีเพื่อน แต่จงเอาเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรมาไว้ด้วยกัน แล้วเราจะอยู่อย่างมีความสุข
ประโยคนี้อธิบายเรื่องของการปลูกพืชเชิงเดี่ยวกับพืชผสมผสาน
ใช่
ครับ
เดี๋ยวจะมีต่อนะคะ ทีนี้ในหลวงมาที่นี่คนเดียวในหลวงมาไม่ได้ ในหลวงต้องมีพวกเราเป็นเพื่อน ในหลวงต้องมีเพื่อน อย่างเช่นวันนี้เพราะฉะนั้นต้นไม้เช่นเดียวกัน เขาต้องการเพื่อนแต่เพื่อนที่ไม่ใช่ศัตรู เพื่อนที่เป็นศัตรูนี่ทำให้เราเดือดร้อน แต่ท่านั้นในสวนเราต้องเอาพืชที่ไม่เป็นโรคมาใส่ไว้
ครับ
พืชที่เป็นโรคได้ง่าย เช่น ตระกูลส้มทั้งหมด แกงเกอร์ก็ดี
อืม
หนอนชอนใบทุกอย่างมาที่ตระกูลส้ม เพราะงั้นถ้าเราทานส้มปัจจุบันเนี้ยต้องสังเกตดีๆความเสี่ยงในเรื่องของเคมีเพราะต้องใช้ยาเคมีเยอะ ค่ะเพราะส้มนี่คือตัวพาหะนำโรค
อ๋อ อืม
เราอย่าใส่ไว้ในกับเพื่อนเพราะจะนำโรคมาให้เขา
อืม
แต่วันนี้ป้าสายหยุดมาเลยมาวิเคราะห์ว่าพืชที่จะสามารถอยู่กับทุเรียนได้ทุเรียนคือพระเอก
พระเอก
ขอให้มีพระเอกมีพระรองมีตัวประกอบ
ครับ
อย่ามีผู้ร้ายนะพระองค์ท่านตรัสทำไมบนภูเขาต้นไม้เขาอยู่กันได้อย่างมีความสุข
ครับ
แล้วทำไมเราไม่มาจัดระบบ จัดระเบียบให้ในสวนเราอยู่อย่างมีความสุขทำไมเราทำไม่ได้ในเมื่อมีพระเอกมีพระรองมีตัวประกอบ
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้คือคำสอนพระองค์ท่านที่ต้องมาขบคิดแล้วมาแปลสภาพเอาเอง แล้วท่านรับสั่งว่า จงทำเกษตรบนความต่างอีกคำหนึ่งเดี๋ยวอธิบายต่อช่วงหลังนะคะ
ครับ
ทีนี้พอพระองค์ท่านแต่ท่านตรัสต่อไปอีกว่า จงจำไว้ว่า เมื่อต้องการเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรแล้ว ในหลวงไม่เห็นด้วยกับหลายๆ คนปัจจุบันหรือนักวิชาการบางท่านนะคะ หรือผู้ที่เขาเก่งที่เขาใช้เชิงเดี่ยว แต่ของในหลวงขอเป็นเกษตรผสมผสาน ขอให้ใช้อินทรีย์มาฟื้นฟูแผ่นดินนี้ ขอให้ใช้ระบบนิเวศวิทยามาดูแลแผ่นดินนี้ ในอนาคตข้างหน้าอีกกี่ปีไม่รู้แต่ภาวะโลกร้อนจะเกิด วันนั้นปี 30 วันนี้ปี 66 ท่านรู้ล่วงไปถึง 30-40 ปี วันนี้ปีที่แล้วรู้ใช่ไหมคะ
ครับ
อากาศร้อนขนาดไหน
ใช่ครับ
ชุมพรเจอภัยแล้งอย่างมหาศาล
ตอนนี้ท่วม ตกไม่เกิน3 ชั่วโมงท่วมทันที
ท่วม พอแล้งปุ๊บแห้งทันทีเจาะน้ำไป200 เมตรบาดาลยังไม่มีน้ำ
ยังไม่เจอใช่
ใช่นี่คือปัญหาหลักของระบบนิเวศที่มันเปลี่ยนไป เพราะงั้น
อืม
สิ่งเหล่านี้คือระบบนิเวศวิทยาที่ต้องดำรงไว้ สร้างความสมดุลทางธรรมชาติให้ได้
อืม
ป้าใสก็เลยเอาทั้งหมดนี้มาผสมผสานกันวันนี้
อืม
เราก็เลยเอาทุเรียนเป็นพระเอก 220 ต้น วันนี้ทุเรียนเราไม่ใช้เคมี ตัวที่ 2 เอาลำไยคริสตัลมาเป็นพระรองลำไยคริสตัลเป็นพืชที่สูงแต่เราตัดแต่งสิคะเพราะเขาตัดแต่งได้ตัดให้ต่ำกว่าทุเรียนนะคะ ตัวที่อันเป็นพระรอง ตัวประกอบเรามีโกโก้1,200 ต้น
อ่า
เรามีอาบิว500 ต้นเป็นตัวประกอบ
มีประกอบ
ทีนี้เรามามองว่าหลายท่าน คิดว่าทุเรียนต้องปลูกเชิงเดี่ยวถึงจะดีที่สุด แต่ถามน้องอาจารย์ป๊อปว่าวันนี้ชุมพรปลูกเชิงเดี่ยวแต่ทุเรียนมีปัญหาไหมคะ
มีปัญหาดินแห้งดินแล้งหน้าดินไม่มีวัชพืชโดนกำจัดโดน ยาแล้วส่งผลกระทบไปกับคนชุมพรคือชุมพรน้ำท่วมเร็วมากเพราะมันไม่มีหญ้าแบบนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับ
ทีนี้ค่ะ
ระบบนิเวศไม่ดี
ไม่มีแล้วแล้วทีนี้ถ้าต่อไปอีก10
ไม่มีแล้ว
ปีข้างหน้ามันจะแย่กว่านี้ไหมถ้าคุณไม่พลิกกลับมาใช้สูตรของพระองค์ท่าน
ครับ
เพราะกลับมาใช้สูตรพระองค์ท่านทุเรียนเท่าที่ทราบข้อความจากข้อมูลจาก ท่านด็อกเตอร์ที่ถวายรายงานพระองค์ท่านทุเรียนหรือพืชทุกชนิดเขาจะไม่กินใบของตัวเอง
ครับ
สารอาหารที่มีการย่อยสลายไม่กินแต่มันทำให้ดินร่วนซุยแต่เขาจะกินอาหารจากพืชใบอื่น
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือหลักการของมันเพราะฉะนั้นถ้าเรามาปลูกหลายๆอย่างร่วมกันใบของโกโก้มาเป็นอาหารให้ทุเรียนใบของทุเรียนไปเป็นอาหารให้โกโก้ใบลำไยคริสตัลมาเป็นอาหารให้ทุเรียนมันผสมผสานด้วยระบบอินทรีย์
ใช่ครับใช่ อ่า ครับ
ข้อที่สอง เรานึกภาพว่าถ้าวันหนึ่งเวลาอากาศร้อนจัดๆหน้าแล้ง ช่วงเช้ารดน้ำทุเรียนพอเที่ยงแห้งแล้วค่ะเพราะว่าแดดมันส่องแล้วแดดร้อนจัดทำให้รากทุเรียนจากที่เมื่อเช้านี้
ชุ่มชุ่มฉ่ำ
ชื้น พอตอนเที่ยงแห้งค่ะ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราพอตอนเย็นรดน้ำอีกมันกลายเป็นว่าทุเรียนเขาไม่เสถียรเปรียบเสมือนเราจักกะเยอะยื้อไปก็ยื้อมายื้อไปก็ยื้อมาแต่ถ้าเราปลูกทุกอย่างไว้ด้วยกันเนี่ยความชื้นสัมผัสแทนที่จะแห้งแห้งตลอดเวลาหรือว่าแห้งตอนเที่ยงไม่แห้งพวกนี้จะเป็นช่วยพี่เลี้ยงในการคุมดิน
อืม อื
เขาเรียกห่มดิน
ม ครับครับ
ให้กับ รากพืชทุกชนิด
อ่า
นั่นคือความชื้นคงอยู่ในปริมาณที่พืชอยู่ได้สบายมาก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นความสมดุลทางธรรมชาติก็เกิด
ครับ
ระบบนิเวศวิทยาก็มีปีที่แล้วทราบข่าวว่าคือไม่ทราบข่าวที่สังเกตอุณหภูมิไปถึงเกือบ40 องศาแต่ของป้าสายหยุดไม่ถึงค่ะ
ครับ อ่า
35 36ทีนี้เท่าที่ทราบ ทุเรียนถ้าได้อุณหภูมิที่25 องศาขึ้นไปจนถึง35 องศาลงมาทุเรียนก็จะอยู่อย่างมีความสุข
สวยงาม
เมื่อไหร่ที่
ต้นจรัสล้า
ใช่เมื่อไหร่เกิน35เขาก็อยู่ได้แต่อยู่ในสภาวะที่หวานอมขมกลืน
ครับ
ต่ำกว่า25ก็หวานอมขมกลืนเพราะทำไมเราไม่ทำให้เขาอยู่อย่างมีความสุขล่ะก็คือใช้ความสมดุลทางธรรมชาติระบบนิเวศวิทยาโดยใช้พืชมาผสมผสานกันแล้วเราไม่ใส่อาหารพิษให้เขาถ้าเราป่วยเป็นมะเร็งเราฉีดคีโมไม่รู้เป็นหรือตายแต่ก่อนจะตายขึ้นมาหรือจะหายขึ้นมาจะเป็นจะตายคีโมทำลายเซลล์ทำให้จะเห็นไหมคนฉีดคีโมต้นไม้เหมือนกันพอฉีดยาปุ๊บอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่ได้แต่เขาจะไปทำลายบางส่วนนะคะแต่ถ้าเขาได้อาหารดีเราเหมือนเรากินอาหารดีกินสมุนไพรที่ดีไปทดแทนเรื่องมะเร็ง
ครับ
หายมะเร็งเนี่ย
หาย
เราไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ต้นไม้เหมือนกัน
เหมือนกัน
เราก็เลยรักษาด้วยอินทรีย์แต่อินทรีย์ตัวไหนล่ะเดี๋ยวต้องมาพูดต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยมาว่าในส่วน
ครับ ครับ ตอนนี้จะให้ป้าสายหยุดพาไปดู สวนโกโก้กับสวนทุเรียนสวนอบิวสวนลำไยคิตอนนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ป้าสายหยุด นำเที่ยวสวนนะครับไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศของการเดินชมสวนของป้าสายหยุดนะครับ
อ่า นะคะ
อ่า ติดจริงๆแล้วทฤษฎีที่บอกว่า ระยะห่างการปลูกโกโก้ควรจะเป็น4เมตรคูณ4เมตรวันนี้
ไม่แล้วค่ะ
ไม่มีแล้วฮะก็คือประมาณเมตรหนึ่งเมตรครึ่ง
2 เมตร 2 เมตร
ประมาณ2เมตร
แต่ปลูกใต้ต้นทุเรียนค่ะ
ปลูกแน่นๆและนี่ก็ปลูก ตามต้นทุเรียนด้วย
เพื่อที่จะให้เก็บความชื้นดูสิคะอันนี้2
ครับ
ปีค่ะ
ต้นโกโก้2ปีนะครับ
2 ปีค่ะ
อันนี้2ปี
นี่ลองดูลูกนะคะ
นี่อันนี้ติดลูกแล้วนะ
ลูกนี้ประมาณครึ่งกิโลได้ไหมคะเนี่ย
2ปี ครึ่งกิโลได้แน่นอนครับตรงนี้ฮะ
เนี่ยค่ะลองดูนี่อายุแค่2 ปีนะ
อายุ 2ปีติดลูกเฉยเลย
แล้วมาดู
นะครับ ครับ
ลำไยคริสตัลนะคะ
ครับ อันนี้ก็คือเราเที่ยวที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตว่ามีน้ำเพราะตรงนี้คือที่นา
ที่นาเก่า
เก่า
ต้องขุดยกร่องไม่งั้นน้ำท่วม
ที่นาเก่าก็คือยกร่องยกขึ้นมาปลูกทุเรียนด้านหลังก็เป็นต้นทุเรียนเห็นไหมครับ
อันนี้ลำไยคริสตัลค่ะ
นี่ อันนี้ต้นลำไยคริสตัล
แล้วเราพอออกลูกปุ๊บเราตัดแต่งกิ่งให้ต่ำลงมา
ครับ ก็ตอนนี้นี่คือต้นลำไยคริสตัลนะครับลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัลค่ะ เนี่ยตอนนี้ปีที่แล้วเราเก็บลูกไปแล้วรุ่นหนึ่งแล้วเราก็
นะครับ
ตัดลงมาให้เตี้ย
นี่ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้สูงกว่าทุเรียน
ครับ
เดี๋ยวพอออกลูกปีนี้ปุ๊บเราก็ตัดลงมาอีกค่ะตัดแต่งกิ่งเหมือนตัดแต่งกิ่งนอกแต่ต้องให้ทุเรียนเป็นพระเอกให้ได้
ลำไยคริสตัล
ต้องเป็นพระรอง
นี่ อันนี้ผม ถือถุงอะไรมาด้วยนะครับป้าติ๋วครับเนี่ยครับ
ไอ้นี้คือถุงดินภูเขาไฟนะคะ
อ๋อ
สารอาหารตัวนี้แหละค่ะที่ช่วย
นี่ อันนี้ก็คือดินภูเขาไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่คือตัวที่เนรมิตพื้นที่ของเราคือสารอินทรีย์
อันนี้คือดินภูเขาไฟนะครับ
นี่ค่ะ ดินภูเขาไฟต้อง ยี่ห้ออื่นเราไม่รู้นะแต่ว่าของป้าที่ใช้ก็คือของภูผา999นะคะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ว่าโฆษณาสินค้าที่จะขายแต่จะบอกว่าตัวนี้คือ สารแร่ที่เกิดจากธรรมชาติมาจริงๆนับล้านปีที่แล้วโดย
ครับ ครับครับ
กรมพัฒนาที่ดินกับสถาบันนิวเคลียร์
ครับ
ได้ลองได้วิเคราะห์แล้วสารอาหารนี่มีเกือบครบพืชต้องการ17ธาตุแต่ตัวนี้มี15ธาตุ
มี15ธาตุมีธาตุอะไรบ้างครับ
มี 15 ธาตุเรามีตั้งแต่ธาตุที่เปื้อนเปื้อนไม่มีนะคะ
ใส่ไปด้วยพูดไปด้วยนะครับอ่ะ
ตัวนี้จะบอกว่า
ผมก็มาเรียนกับป้าสยุดเลย
เมื่อกรมพัฒนาที่ดินนะคะสำนักวิทยาศาสตร์กรมพัฒนาที่ดินกับสถาบันนิวเคลียร์นี่เขายิงดาวเทียมแล้วไปเจอแล้วเอามาวิเคราะห์ปรากฏว่ามีสารอาหารเป็น2กลุ่มกลุ่มที่1ค่ะตัวนี้คือทำดินไม่ให้ป่วย
รับรอง สารปรับปรุงดินไม่ให้ป่วย
เป็น สารปรับปรุงเพื่อทำดินไม่ให้ป่วย
ครับ
ที่ตามศาสตร์ของพระราชา เมื่อไหร่ดินป่วยต้นไม้ป่วยตัวเนี้ยที่สำคัญคือมีค่า pH
9.97%
ใช่ถูกต้อง
โคตราสูง ฉะนั้นแล้วถ้าใครดินเปรี้ยวต่ำกว่า5ปรับได้เลย
ถูกต้อง ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลยค่ะ
ปรับได้เลยอ๋อครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้ป้าสายหยุดจะใส่โดโลไมต์ ปูนขาวไม่ใส่โดโลไมต์ที่นี่ใส่เป็น 50-60 ตันได้มั้งคะ
ครับ
มันก็เหมือนกับแค่ฟื้นนิดเดียวถ้าจะเปรียบในความรู้สึกตัวเองนะคะเหมือนกับเราป่วยหนักแต่เรากินยาพาราเซตามอล มันบรรเทาแป๊บเดียว
ครับ ปะทอแป๊บเดียวอ่ะกระจกนิดนึง
แต่ตัวนี้ 9.97 ซึ่งโดโลไมต์เนี่ย
อืม
pH อยู่ที่ 7 7.5 ถ้าสูงสุดนี่ถ้าเท่าที่เคยเจอนะไม่เคยเจอเกิน
ครับ
7.5 เลย pH
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ของโดโลไมต์ แต่ตัวนี้ 9.97 ดินที่มันป่วยหนักมันไปคลายเลยพอคลายปุ๊บธาตุอาหารที่ตรึงในดินถูกปลดปล่อยหมดมันเลยพืชดูดได้เต็มที่
ครับ ครับ
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเมื่อดินเป็นกลาง
อืมดีเป็นกลางครับ
ถูกไหมคะ เชื้อราเขาเป็นมิตรกับกรดเขาเป็นศัตรูกับกลาง
อ่า
เขาไม่เป็นอะไรเลยเพราะงั้นเชื้อราจะไม่มาเยือนเราอีกเลย
ครับ อ๋อถ้าใช้แร่ตัวนี้เป็นสารอินทรีย์ต่อเนื่อง
เชื้อรา ต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่องเลยค่ะ
จะไม่เป็นเชื้อรา
ไม่เป็นเชื้อราถามว่าเมื่อใช้ต่อเนื่องแล้วจะเป็นด่างไหมเราใช้มา3 ปีไม่เป็นค่ะ
ครับ
จากการที่รับฟังข้อมูลจาก ด็อกเตอร์นะคะเราก็ไม่ขอเอ่ยชื่อด็อกเตอร์แล้วก็หลายๆท่านเขาบอกว่าตัวที่จะช่วยปรับไม่ให้เป็นด่างถ้าเราใช้มากๆจะเป็นด่างบางคนบอกว่าเป็นด่างนะดินเป็นด่างทานอาหารก็ไม่ดูดเหมือนกันแต่ตัวนี้ค่ะตัวอลูมิเนียมมีค่าตั้ง 21มันไปช่วยบล็อกไม่ให้เป็นด่างค่ะ
อืมอืมอืม อลูมิเนียมโอ้โห
เพราะงั้น 3 ปีแล้วเราใช้ตัวนี้มาเดือนละ1
อืม
ครั้งไม่เคยเป็นด่างแล้วก็ไม่เคยเป็นกรด
ครับ
pH อยู่ที่ 6.5 5.7 5.9แล้วแต่นะคะแต่ละจุดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต่ำกว่า
ครับ อืมครับ ครับครับ ครับ
5.5 พืชเลยดูดอาหารได้เต็มที่ใส่เท่าไหร่กินได้หมด
อ๋ออันนี้คือสูตรที่ป้าไม่ใช้เคมีก็คือใช้ตัวนี้
ใช้ตัวนี้แต่ตัวนี้บอกแล้วว่ามีสารอาหารทั้งหมดมี
อืม
pH 9.97 นี่กลุ่มปรับปรุงดินนะคะแล้วมีตัวอิเล็กทริกหรืออิเล็กตรอนตัวนี้ช่วยในการเร่งการดูดของพืชได้3
ครับ
เท่าตัว
อ่า
คือสมมุติว่าเรากินข้าวในหนึ่งวันเรากินใน1 ชั่วโมงเรากิน1 จานแต่มันกลับกลายว่า1
ครับ
ชั่วโมงเรากินได้3 จาน
สามจาน
นี่คือลักษณะของมัน
อืมครับอิเล็กตรอน
มันดูดได้เร็วขึ้น พอดูดเร็วขึ้นกินเร็วมากขึ้นต้นไม้โตเร็วขึ้นอีกเท่าตัว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทุเรียนป้าสายหยุดต้นนี้อายุแค่4 ปี
ครับ บิ๊กเบิ้มผมมาดูแล้วผมงงมากเลยบิ๊กเบิ้มใหญ่มาก
ออกลูกมาแล้ว
ครับ
ปีนึงแล้วค่ะอายุ4
ครับแล้วต้นนี้ครับต้นนี้
ต้นนี้อายุ5 ปีออกลูกมา3 ปีแล้วค่ะ
อันนี้ต้นทุเรียนอายุ5 ปีนะฮะ 5ปี
อันนี้5 ปีค่ะที่เหลืออยู่20 ต้นที่บอกมันตายแล้วเหลือ
เห็นไหมครับเนี่ยครับต้น 5 ปี
เนี่ย ต้นนี้5 ปี
ให้เห็น ครับ
ออกลูกมาเป็นปีที่ 3 ปีที่ผ่านมาต้นนี้นะคะจะบอกจะโม้หน่อย
ต้น 5 ปีครับ ครับครับ
ได้73 ลูกค่ะ
อันนี้ต้นนี้นะ 73 ลูกนะครับนี่ต้นนี้
5 ปี ถ้าโดยปกติต้น5 ปีเนี่ยอย่างดีก็30ลูก
นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเราใช้สารปรับปรุงดินตัวนี้
ตัวนี้ค่ะ
เออ
ตัวนี้เลยค่ะ
คือไม่ใช้เคมีเลย
เคมีใช้บ้างนิดหน่อย 10% จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ขอดู
อ่า เคมีจะมีใช้บ้างเพราะว่าทุเรียนนี่มัน
ต้องการสารอาหารสูง
ต้องการสารอาหารสูงอ่า
ทีนี้ตัวนี้เราไม่มีไนโตรเจน
อ่าครับ
เราก็ต้องเติมด้วยปุ๋ยอินทรีย์อีกตัวหนึ่งซึ่งเราผลิตเองก็คือปุ๋ยหมักค่ะ
ครับ ครับอ่า
ปุ๋ยหมักเราผลิตเองจาก
ครับ
พวกซากพืชซากสัตว์แต่มันอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะเราดูใบถ้าสีใบไม่เขียวไม่ดำเติมเคมีหน่อยนึง
อืมใบไม่เขียว อ่า
เคมีที่เติมก็2577กับสูตรเสมอแล้วแต่นะคะ
ครับ อ่า อ่าอ่า
ก็อย่างต้นนี้
ครับ
ถ้าเราจะเติมต้นนี้จะเติมนะคะถ้าจะเติมเคมีนะ
ทุเรียน 5 ปีมันบึ๊บบับบึ๊บบับจริงๆอ่า
2 เดือนครั้งแล้วใส่ต้นหนึ่งประมาณ 4-5 กำมือ
ครับแล้วไอ้ดินแร่ภูเขาไฟป้าหยุดเติมยังไง
ภูเขาไฟอย่างต้น5 ปีต้นนี้เราใส่เดือนหนึ่งประมาณ 5-7 กิโล
5 ถึง 7 กิโลต่อต้นต่อต้นทุกเดือนนะ
ค่ะทุกเดือนต่อต้นต่อเดือน ทีนี้
แล้วพอใส่มันดียังไงดีใส่แล้วดียังไง
พอใส่ไปปุ๊บสิ่งที่สำคัญคือมันจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนอย่างที่บอกนะคะสารอาหารเหล่านี้
ครับ ครับ ครับ
พืชต้องการอาหาร17ธาตุแต่ดินภูเขาไฟมี15ธาตุค่ะ
ครับอ๋อขัดตรงธาตุ
ขาด2 ธาตุ ธาตุไนโตรเจนกับออกซิเจน
อ่า
ออกซิเจนไม่ต้องซื้อ
ออกซิเจนฟรี
ฟรีให้ฟรีค่ะ
ไนโตรเจนฝนตกก็มาเห็นไหมฮะ
โอเคแต่ถ้ามันยังไม่เพียงพอเราเติมจาก
เติมเติม
ปุ๋ยเคมีนิดนึงแต่ปุ๋ยหมักเราต้องเติมเพราะมันไม่ทำให้ดินป่วยแต่เมื่อไหร่เราเติมเคมีเยอะ
อ่า อ่า ครับ
เดี๋ยวดินป่วยตามมา
คือวันนี้เนี่ยอยากให้ทางบ้านเข้าใจว่าเคมีใช้ได้นะแต่ต้องใช้เป็นคือใช้ปริมาณที่น้อย
ปริมาณที่น้อยไม่ต้องเยอะค่ะ
ครับ แล้วเกษตรกรที่อยากจะสนใจมาใช้ แร่ภูเขาไฟ
ค่ะ
ก็จะประหยัดเรื่องของการใช้สารเคมี
ถูกต้อง
วันนี้ผมชอบเห็นเกษตรกรเนี่ยเขาแบบฉีดพ่นทางใบฉีดพ่นทางใบถ้าหยุด
ถูกค่ะฉีดพ่นในวันที่ฉีดพ่นเลย
พ่นทางใบมันได้จริงไหม
อยากจะนำเรียนว่า
ครับ
มีกระแส ดำรัส ท่านพระองค์ท่านตรัสถามผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายว่า
ครับ
การให้อาหารทางใบคือคนกินอาหารทางปาก
ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ต้นไม้กินอาหารทางรากนี่คือวิสัยของเขาเมื่อไหร่คนกินอาหารทางสายเปรียบเสมือนต้นไม้กินอาหารทางใบคนกินอาหารทางสายต้องอยู่โรงพยาบาล
อ่า ครับ
ต้นไม้ก็ต้องให้กินทางใบเพราะไม่มีทางเลือก
ครับ
ต้องให้กินทางใบ
ครับ
ทีนี้ถามว่าใบคือที่กินอาหารใบคือที่ปรุง
ที่ปรุง
แต่รากคือที่ปาก
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ปากมันเน่าปากมันเสียคุณต้องปรุงทางให้ทางแต่ถ้าคุณทำปากดีคุณไม่ต้องใส่ทางใบแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ลดค่าใช้จ่ายเดือนละ4 ครั้งที่เราฉีดเดือนละ4 ครั้ง
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ลดค่ายาเพลี้ยยาหนอนยาราเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมลดยาเพลี้ยทำไมลดยาราก็บอกแล้วยารามันเกิดไม่ได้มันไม่มีเชื้อราเพราะมันเป็นกลาง
ครับ
พอดินเป็นกลาง pH เป็นกลางเชื้อราไม่มาเชื้อราไม่โต
ครับ ครับ
ทุเรียนเราจะไม่เป็นโรคเชื้อราหรือไฟทอปธอราอีกเลยเพราะฉะนั้นเราแก้ที่ดินต้นไม้ก็ไม่ป่วย
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่แก้ที่ต้นแต่ดินยังป่วยเดี๋ยวมันลามไปต้นใหม่อีก
ครับ ครับ
ต้นนู้นเป็นกรดเอาไปต่อเห็นไหมจากต้นนี้ไปต้นนู้นไม่จบแต่สวนป้าสายหยุดสักต้นหนึ่งไปหา5 ปีแล้วค่ะไม่มีเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ
ทีนี้
บรรยากาศที่ผมอยู่กับป้าหยุดเนี่ยนะอยู่ในสวนป้าหยุดนะเอาเปลี่ยนมุมบ้างอันนี้ให้เห็นต้นโกโก้นิดนึง
อ่า
ด้านหลังนะครับเป็นบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
ของสวนผสมผสานจริงๆนะครับอันนี้คือแค่
ค่ะ
4-5 ตารางเมตรป้าหยุดปลูกซะจนแบบ แน่นแต่แน่นด้วยคุณภาพ
ค่ะ
นะครับ
จะบอกด้วยว่าพระองค์ท่านตรัสอีกคำว่าจงทำพื้นที่1 ไร่ให้เป็น3 ไร่4 ไร่ทำพื้นที่10 ไร่ให้เป็น30 ไร่ 40 ไร่ก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะคะ15
ครับ ครับ
ไร่เราเป็น100 ไร่มีรายได้รายวันรายปักรายเดือนรายปี รายวันของเราได้จากต้นอาบิวค่ะลูกอาบิวเราสุกทุกวันออกลูกทั้งปีเดี๋ยวไปดูคลิปของอาบิวอีกทีนึงนะคะไปติดตามกัน
อ๋อครับ อืมอืมอืม ใช่ครับครับต้นอบิว
ออกลูกทั้งปีออกสุกตลอดทุกวัน
ครับ
ข้อที่1ได้ทุกวันข้อที่2เราได้รายปักหรือราย10 วันหรือรายเดือนจากโกโก้ค่ะเราเก็บตอนนี้เลยช่วงนี้เราจะเก็บ10
อืมครับ
วันครั้ง
รายปักโกโก้ก็คือ10 วันครั้งของที่นี่นะครับ
10 วันครั้งแต่บางช่วงก็15 วันครั้งแล้วแต่ลูกมากลูกน้อยแต่เราได้ทุกเดือน
ใช่ครับ ได้ทุกเดือน
พอมารายปีเราได้ลำไยคริสตัลกับทุเรียน
ทุเรียน
เพราะงั้นความเสี่ยงเรื่องของรายได้ที่จะ เกิดว่าปีนี้ทุเรียนเราไม่ได้เราจะนั่งหน้างออยู่หน้าหงิกหน้างอ
อ๋อไม่มีเลย
เครียดไม่ได้สักบาทหนึ่งลงทุนไปเท่าไหร่แต่วันนี้เรามีตัวนี้ช่วย
ครับ ครับ
นะคะตัวนี้พวกนี้ช่วยมันผลผลิตจากที่เราหวังโกโก้ต้องได้ต้นหนึ่ง5 กิโลต่อต้นต่อเดือนขอสัก3 กิโลก็ได้ ลำไยกริตันต้นหนึ่ง50 กิโลเราขอ20 กิโลก็ได้เพราะเราผสมผสาน
ครับ ครับครับ
แต่เราจะมีรายได้ตลอดแต่ทุเรียนต้องเป็นพระเอกให้ได้
ครับ
แล้วต้องดูแลทุเรียนให้เราด้วยพวกนี้คือพี่เลี้ยงในการดูแล
ครับ
นะคะเพราะเราจะมีรายได้ทั้งหมดทั้งปีเลยค่ะไม่เสี่ยง
นี่แหละ EP นี้นะครับมันต้องมี EP ที่2แต่ว่าคุยไปคุยมาก็สนใจว่าไอ้แร่ตัวเนี้ยนะครับ อย่าลืมสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 065665561 แล้ววันนี้เนี่ยเป็นแค่ EP ที่1กดติดตามกด Subscribe ต้องทำ EP ที่2ป้าสายหยุดเป็นคนเดียวใน EP ผมนะครับที่ทำ EP ยาวจนถึงครึ่งชั่วโมงโดยที่รู้สึกว่าตายแล้วมันครึ่งชั่วโมงแล้ว
จริงๆแล้วตรงนี้ยังไม่หมดนะคะ
นะครับ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวมาต่อเรื่องคุณสมบัติดินภูเขาไฟอีกตัว
ฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณสมบัติดินภูเขาไฟ EP ที่2แล้วก็ตามไปดูต้นอาบิวด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะ
ใช่